สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ 2 ตัวบนนะคะ16 ชุดตรงนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ2ตัวบนนะคะ16 คู่ชุดตรงนะคะเราก็จะคัดนะคะจาก หลัก10นะคะแบบปัก4ตัวนะคะแล้วก็หลักหน่วยนะคะแบบปัก4ตัวนะคะเรามาดูกันนะคะหลัก10นะคะสถิตินะคะ26 งวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก951นะคะเด่น5901นะคะออก951ก็เข้ามานะคะที่5งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่8234นะคะผลรางวัลออกมาที่221นะคะ เข้ามาที่2สูตรนะคะเราจะใช้หลักแสนหลักหมื่น5ครั้ง10บน3ครั้งหน่วยบน2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ1บวก0เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9เราจะได้นะคะ ปัก10บนนะคะในสูตรนี้นะคะ3 7 8 9เดี๋ยวเราไปดูหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยสถิตินะคะ25 งวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก990นะคะเด่น4690ออก990เข้ามาที่0งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่6812ผลรางวัลออกมาที่221นะคะเข้ามาที่1สูตรเราจะใช้หลักแสนหลักพัน หน่วยบน10ล่าง2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 1บวก7เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0เราจะได้นะคะ หน่วยบนนะคะในงวดนี้นะคะ4690เดี๋ยวเราไปจับคู่ชุดนะคะ หลัก10ของเรานะคะ3789หลักหน่วย4690นะคะจับคู่ชุดนะคะ จับคู่ชุด5 3 4 3 6 3 9 3 0 7 4 7 6 7 9 7 0 8 4 8 6 8 9 8 0 9 4 9 6 9 9 แล้วก็90นะคะทั้งหมดนะคะ16ชุดตรงนะคะในงวดประจำวันที่1ธันวาคมนะคะ2567นะคะถ้าใครคิดว่านะคะ16ชุดตรงนะคะยังเยอะอยู่นะคะลองหาวิธีการตัดดูนะคะอันนี้เนี่ยแอดก็จะคัดนะคะชุด เด่นชุดเน้นให้คร่าวๆนะคะจากความชอบส่วนตัวนะคะจากการคาดเดาตามความน่าจะเป็นนะคะแอดก็จะให้เด่นไปนะคะที่ คู่ชุดนะคะ39นะคะ79นะคะ94นะคะ96นะคะ76นะคะ แอดเลือกให้แค่นี้แล้วกันนะคะส่วนเพื่อนๆนะคะอาจจะไม่ได้ชอบนะตัวที่แอดคัดให้ก็ได้นะคะลองเลือกนะตัวที่เพื่อนๆชอบนะคะนำไปเสี่ยงนะคะแต่ว่าต้องบอกว่านะคะ16ชุดตรงนะคะอัตราการเสี่ยงก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะถ้าเราเลือกนะคะหลักสิบนะคะกับหลักหน่วยนะคะไม่ตรงกับที่ผลรางวัลออกนะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆนะคะพิจารณาก่อนนำไปใช้นะคะถ้าชอบค่อยนำไปใช้นะคะไม่ชอบก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ